สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นที่กำลังเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกในขณะนี้นะคะ เรากำลังพูดถึงอุตสาหกรรมอาชญากรรมไซเบอร์ ที่ไม่ได้แอบซ่อนอยู่ในมุมมืดอีกต่อไป แต่มันเติบโตจนกลายเป็นอาณาจักรขนาดมหึมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกำลังสร้างความเสียหายให้กับคนทั่วโลก วันนี้เรามีข้อมูลหลายชิ้นมาประกอบภาพกันค่ะ ทั้งรายงานจากองค์กรระดับโลก ข้อมูลจากหน่วยงานรัฐอย่างกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ และบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกถึงเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังค่ะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะกันให้ลึกถึงแก่นเลย ว่าไอ้เครือข่ายต้มตุ๋นพวกเนี้ยมันทำงานกันยังไง สิ่งที่เรียกว่า ศูนย์ปฏิบัติการต้มตุ๋นหรือ Scam Compound เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ใครคือเหยื่อตัวจริง แล้วเทคโนโลยีล้ำๆ อย่าง เอ ไอ กับคริปโตเคอเรนซีมันเข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญของเขาได้ยังไงครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยคำว่า scam compound นี่ พอได้ยินแล้วนึกถึงแก๊ง call center เล็กๆ ในห้องเช่า แต่จากข้อมูลที่เห็นนี่มันเหมือนจะคนละเรื่องเลยนะคะ
คนละเรื่องเลยครับ ลืมภาพห้องใต้ดินไปได้เลย แหล่งข้อมูลเขาบรรยายภาพไว้ว่า มันเหมือนเป็นเมืองย่อมๆเลยนะครับ เป็นอาคารขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ บางที่ก็ดัดแปลงมาจากคาสิโนหรือโรงแรมเก่า ในประเทศอย่างกัมพูชา ลาว แล้วก็เมียนมา โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือ เอส อี ซี อย่างเมืองชเวโกโกในเมียนมาหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่ลาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อำนาจรัฐส่วนกลางเข้าไปจัดการได้ยากครับ
เหมือนเป็นรัฐซ้อนรัฐที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำอาชญากรรมโดยเฉพาะเลยสิคะ แล้วที่น่าตกใจคือมันไม่ได้อยู่แค่ใน สาม ประเทศนี้ใช่ไหมคะ เห็นมีกรณีที่ฟิลิปปินส์ด้วย
ใช่ครับ ที่เมืองบัมบันในฟิลิปปินส์นี่เป็นกรณีที่ดังมาก เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของการผสมปนเปกันระหว่างธุรกิจถูกกฎหมายกับอาชญากรรม แถมยังอาจจะมีผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นคอยให้ความคุ้มครองด้วย อย่างกรณีของนายกเทศมนตรีอลิสกัว ที่ถูกกล่าวหาว่ามีความเชื่อมโยงกับศูนย์ต้มตุ๋นในพื้นที่ของตัวเอง รายงานบางชิ้นถึงกับบอกว่า บางทีสถานีตำรวจตั้งอยู่ติดกับศูนย์พวกนี้เลยด้วยซ้ำครับ
สถานีตำรวจอยู่ข้างๆเลยเหรอคะ โอ้โห นี่มันแสดงว่าเครือข่ายของเขาต้องทรงอิทธิพลขนาดไหนกันเนี่ย แล้วคนที่อยู่ในศูนย์พวกนี้ใครคือเป้าหมายของพวกเขาคะ
เหยื่อมี สอง ประเภทหลักๆ ครับ ประเภทแรกคือคนที่เราคุ้นเคยกันดี คือคนที่ถูกหลอกเอาเงินจากทั่วทุกมุมโลก ตัวเลขความเสียหายมันน่ากลัวมาก กระทรวงยุติธรรมสหรัฐประเมินว่าแค่ในอเมริกาประเทศเดียว ประชาชนสูญเงินไปเกือบ หมื่น ล้านดอลลาร์ ในเวลาแค่ปีเดียว
หนึ่งหมื่นล้านดอลลาร์ แค่ประเทศเดียวนะคะ แสดงว่าภาพที่เราเห็นแค่คนเสียเงินนี่เป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวเท่านั้นใช่ไหมคะ ที่น่าตกใจกว่าคือ คนที่โทรมาหลอกเรา จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งที่ถูกขังและบังคับให้ทำอยู่ก็ได้
ประเด็นนั้นเลยครับ นั่นคือเหยื่อประเภทที่ สอง ที่คนมักจะมองข้าม คือคนที่ลงมือหลอกลวงเอง สหประชาชาติประเมินว่ามีคนหลายแสนคนเลยที่ถูกค้ามนุษย์เข้าไปในศูนย์เหล่านี้ ถูกล่อด้วยประกาศรับสมัครงานตำแหน่งดีๆ เงินเดือนสูงๆ พอไปถึงก็โดนยึดพาสปอร์ต แล้วก็บังคับให้ทำงานต้มตุ๋นวันละ สิบสองถึงยี่สิบ ชั่วโมง ถ้าทำยอดไม่ได้ก็จะถูกทุบตี ทรมานหรือช็อตด้วยไฟฟ้า
โหดร้ายมากเลยค่ะ
ครับ แต่ที่ซับซ้อนไปกว่านั้นคือมันมีพื้นที่สีเทา คือบางคนสมัครใจเข้าไป พอทำผลงานได้ดีก็ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ค่าคอมมิชชั่นมหาศาล จนสุดท้ายก็ถอนตัวไม่ขึ้น เส้นแบ่งระหว่างการเป็นเหยื่อกับผู้กระทำผิดมันเลยเบลอมากๆครับ
พอเห็นภาพว่าศูนย์พวกนี้มันใหญ่โตและโหดร้ายขนาดไหนแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเขาหลอกเราด้วยวิธีไหนกันแน่ ไอ้ที่ได้ยินบ่อยๆ อย่าง Pig Butchering เนี่ย มันทำงานยังไงคะ
อ๋อครับ มันเป็นกลโกงทางจิตวิทยาที่แยบยลและใช้เวลานานมากครับ ชื่อ Pig Butchering หรือชาจูผานในภาษาจีน มันเปรียบเปรยเหมือนการขนหมูให้อ้วนแล้วค่อยเชือด คนร้ายจะไม่ได้เข้ามาเพื่อขอเงินทันที แต่จะใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือบางทีเป็นเดือน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเหยื่อ อาจจะมาในรูปแบบของคนรักหรือเพื่อนสนิทที่ไว้ใจได้ครับ
เหมือนละครเลยนะคะ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่น่ากลัวกว่ามาก แล้วเทคนิคที่เขาใช้สร้างความเชื่อใจนี่มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอครับ เช่น ทักทายทุกเช้าทุกคืน ใช้รูปโปรไฟล์ของคนหน้าตาดีที่ไปขโมยมาจากโซเชียลมีเดีย แชร์ภาพไลฟ์สไตล์หรูหราที่จัดฉากขึ้นมา และจุดสำคัญคือ พร้อมคุยเสมอไม่ว่าเหยื่อจะทักไปตอนไหน เพราะพวกเขาทำงานกันเป็นกะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอเหยื่อรู้สึกว่ามีคนคอยใส่ใจและเข้าใจอยู่ตลอดเวลา กำแพงป้องกันตัวก็ค่อย ๆ ทลายลงครับ
พอเหยื่อเชื่อใจเต็มที่แล้ว ก็ถึงขั้นตอนชวนลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และจุดที่แยบยลที่สุดคือ การซ้อมให้เชื่อใจ เขาไม่ได้โยนเงินก้อนใหญ่มาล่อแต่แรก แต่จะให้เราเริ่มน้อยๆก่อน ชวนลงทุนในแพลตฟอร์มเทรดคริปโตปลอมๆ ที่เขาควบคุมเองทั้งหมด แล้วแกล้งทำให้เห็นว่ามันถอนเงินได้จริง
อ๋อ ให้เห็นว่าได้เงินจริง ๆ ก่อน
ใช่ครับ นี่คือจุดตายเลย พอเหยื่อเห็นว่าเงินกำไรปลอมๆ เข้าบัญชีตัวเองจริง ๆ ความเชื่อใจมันพุ่งขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที หลังจากนั้นก็จะถูกหว่านล้อมให้ลงเงินเพิ่มขึ้นเรื่อย
จนสุดท้ายเมื่อเหยื่อทุ่มเงินเก็บทั้งชีวิตลงไป ทุกอย่างก็หายไปในพริบตา ทั้งคนรัก ทั้งแพลตฟอร์ม ทั้งเงินทั้งหมด เหลือแต่ความว่างเปล่า มันโหดร้ายมากจริง ๆ ค่ะ
ที่น่ากลัวคือมันไม่ใช่แค่การแชทหลอกลวงอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เทคโนโลยีโดยเฉพาะ เอ ไอ เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันน่ากลัวขึ้นไปอีกระดับครับ
หมายถึงพวกโคลนเสียงใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า เอ ไอ Voice Cloning
ถูกต้องครับ มันน่ากลัวตรงที่เราทุกคนมีวัตถุดิบให้โจรใช้แล้ว แค่เราโพสต์คลิปเสียงลง TikTok หรือ Instagram Story ไม่กี่วินาที มันก็พอแล้วที่จะสร้างเสียงปลอมที่เหมือนจนน่าตกใจ แล้วใช้เสียงนั้นโทรมาหาพ่อแม่เราแล้วบอกว่า แม่ครับ ผมโดนจับช่วยโอนเงินด่วน คิดดูสิครับว่าใครจะไม่เชื่อ
แค่คิดตามก็ขนลุกแล้วค่ะ แต่มันไม่ได้หยุดแค่เสียงใช่ไหมคะ
ไม่หยุดครับ มันไปไกลกว่านั้น ตอนนี้เราเริ่มเห็นการใช้วิดีโอคอลแบบ Deepfake มีกรณีในฮ่องกงที่พนักงานฝ่ายการเงินถูกหลอกให้โอนเงิน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หลังจากวิดีโอคอลกับคนที่เขาเชื่อว่าเป็น ซี เอฟ โอ ของบริษัท ซึ่งจริง ๆ แล้วเป็น Deepfake
เดี๋ยวนะคะ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ จากวิดีโอคอลที่ทุกคนในนั้นเป็น เอ ไอ ทั้งหมดเหรอคะ นี่มันเหมือนพล็อตหนังไซไฟเลย แต่มันเกิดขึ้นจริงแล้วเหรอคะ
อันเกิดขึ้นจริงแล้วครับในเคสนั้น คือพนักงานคนนั้นเข้าร่วมวิดีโอคอลกับคนที่เขาเชื่อว่าเป็น ซี เอฟ โอ และทีมงานคนอื่น ๆ ของบริษัท แต่จริง ๆ แล้วทุกคนในสายยกเว้นตัวเขาเป็น Deepfake ที่สร้างโดย เอ ไอ ทั้งหมด เขาก็เลยโอนเงิน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ออกไปตามคำสั่ง นี่คือระดับของเทคโนโลยีที่อาชญากรเข้าถึงได้แล้วในปัจจุบันครับ
เหลือเชื่อจริง ๆ แล้วพอได้เงินมหาศาลขนาดนี้ไปแล้ว พวกเขาฟอกเงินกันยังไงคะ การจะย้ายเงินหลายพันล้านดอลลาร์โดยไม่ให้ถูกจับได้มันทำได้ยังไง
คำตอบหลักๆ อยู่ที่คริปโตเคอเรนซีครับ โดยเฉพาะเทคนิคที่เรียกว่า chain hopping ลองนึกภาพเหมือนโจรที่วิ่งหนีตำรวจแล้วเปลี่ยนรถหนีไปเรื่อยๆ จากมอเตอร์ไซค์เป็นเก๋ง จากเก๋งเป็นรถบรรทุก พอตำรวจจะตามรอยก็สับสนไปหมด พวกเขาก็ทำแบบเดียวกัน แต่เป็นการย้ายเงินดิจิทัลข้ามระบบบล็อกเชนคนละตัวไปมาอย่างรวดเร็วทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะติดตามว่าเงินไปสุดที่ไหน
นอกจากการย้ายเงินที่ซับซ้อนแล้ว ยังมีตัวช่วยอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ อย่างพวกบริษัทบังหน้า
แน่นอนครับ มีเครือข่ายฟอกเงินมืออาชีพ และบริษัทประตูหรือ Gateway Companies อย่าง Huawei Group ที่กระทรวงการคลังสหรัฐชี้เป้าเลยว่าเป็นองค์กรที่น่ากังวลเรื่องการฟอกเงินระดับสูง ช่วยอำนวยความสะดวกให้ธุรกรรมผิดกฎหมายพวกนี้เป็นพันพันล้านดอลลาร์ มันเป็นระบบนิเวศที่ครบวงจรมาก ถึงขั้นมีตลาดมืดบน Telegram ที่ขายทุกอย่างตั้งแต่ซอฟต์แวร์ที่ใช้ต้มตุ๋นไปจนถึงอุปกรณ์อย่างกุญแจมือไฟฟ้าสำหรับใช้ในศูนย์เลยครับ
ฟังดูแล้วมันใหญ่เกินกว่าที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะรับมือได้จริง ๆ พอเห็นภาพรวมของปัญหาที่มันทั้งใหญ่ทั้งซับซ้อนและข้ามชาติแบบนี้แล้ว การตอบโต้จากฝั่งหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเป็นยังไงบ้างคะ
นี่เป็นปัญหาที่ต้องใช้ความร่วมมือระดับโลกครับ และเราก็เริ่มเห็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ประกาศจัดตั้ง หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามศูนย์หลอกลวง หรือ Scam Center Strike Force ซึ่งไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียวนะครับ แต่เป็นการผนึกกำลังกันของทั้ง ดี โอ เจ เอฟ บี ไอ หน่วยสืบราชการสลับและกระทรวงการคลัง
เป็นการเอาจริงเอาจังแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ แนวทางนี้เรียกว่า whole of government คือใช้เครื่องมือทุกอย่างที่รัฐมี ไม่ใช่แค่การบุกจับ แต่เป็นการโจมตีไปที่เส้นเลือดใหญ่ขององค์กรพวกนี้ นั่นก็คือเงินครับ สำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างชาติ หรือ โอ แฟค ของกระทรวงการคลัง ได้ออกมาตรการคว่ำบาตรบุคคลและกลุ่มที่เกี่ยวข้องโดยตรง อย่างเช่น Prince Group ในกัมพูชาของนายเฉินจื้อ และก็กลุ่มติดอาวุธในเมียนมาอย่าง ดี เค บี เอ และ เค เอ็น เอ ที่ให้ความคุ้มครองศูนย์เหล่านี้
การคว่ำบาตรนี้มันส่งผลยังไงกับพวกเขานะคะ
มันคือการตัดพวกเขาออกจากระบบการเงินของสหรัฐโดยสิ้นเชิงครับ ทรัพย์สินของพวกเขาที่อยู่ในเขตอำนาจศาลของสหรัฐ จะถูกอายัดทันที และไม่มีใครสามารถทำธุรกรรมทางการเงินกับพวกเขาผ่านระบบของสหรัฐได้อีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีการยึดทรัพย์สินที่เป็นคริปโตเคอเรนซีโดยตรง ซึ่งเคยมีการยึดครั้งใหญ่มูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ และในคดีของเฉินจื้อคนเดียว ก็มีการสั่งยึดบิตคอยน์กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ ซึ่งมูลค่ามหาศาลมากครับ
โห วันนี้เราได้ดำดิ่งลงไปในโลกใต้ดินของศูนย์ต้มตุ๋นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มันทั้งใหญ่โตล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีและโหดร้ายกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่การสร้างเมืองอาชญากรรม กลโกงทางจิตวิทยาที่ซับซ้อน ไปจนถึงการตอบโต้ครั้งใหญ่จากนานาชาติ
ครับ และเรื่องนี้มันได้ทิ้งคำถามที่ใหญ่และสำคัญมาก ๆสำหรับอนาคตเอาไว้ แหล่งข้อมูลบรรยายภาพของการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่กำลังจะดุเดือดขึ้นเรื่อย ๆ มันคือสงครามระหว่าง เอ ไอ ฝั่งอาชญากร และ เอ ไอ ฝั่งป้องกัน ในขณะที่มิจฉาชีพพยายามพัฒนา เอ ไอ ให้สร้าง Deepfake ได้เนียนจนแยกไม่ออก ฝั่งผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยก็กำลังพัฒนา เอ ไอ เพื่อมาตรวจจับสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน สมรภูมิมันเปลี่ยนจากการสู้กันระหว่างคนกับคน ไปสู่การต่อสู้ของทีมที่ผสมผสานระหว่างคนกับ เอ ไอ ของทั้งสองฝั่งไปแล้วครับ
ในโลกที่เราอาจจะไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือได้ยินทางออนไลน์ได้อีกต่อไป อะไรจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการยืนยันตัวตน เราจะพิสูจน์ได้อย่างไรคะว่าเราคือเรา และคนที่เรารักคือตัวจริง ในเมื่อเสียงและใบหน้าของเราสามารถถูกลอกเลียนแบบได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยใครก็ตามที่มีซอฟต์แวร์ที่เหมาะสม
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดติดตามช่อง Quantum Aura พร้อมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ